สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับจ่าเจนเจอีกแล้วเนาะอันนี้คลิปสุดท้ายของอักษรฮิรางานะแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนวรรคละและวรรควะกันค่ะ โอเค ก่อนหน้านี้ฮิรางานะที่เราเรียนไปจะมี10วรรคเนาะอะคาสะทานะหะมะยะละวะนะคะ ก่อนหน้านี้เรียนไปหมดแล้ว เหลือวรรคสุดท้ายที่เราจะเรียนค่ะวรรคละ ละก็คือรอเรือในภาษาไทย รอเรือบวกเสียงอะเข้าไปนะคะ ก็ออกเสียงเป็นละ R I ออกเสียงเป็นลิ R U รุ R E เละ R O โรนะคะ ละ ลิ ลุ เละ โล เราเป็นคนไทยเราไม่ต้องใส่รอหันเยอะนะคะ ระวังด้วยไม่ต้องระริรุ ไม่ต้องนะคะ ระวังตรงนี้ไว้ออกเสียงแค่ละ ลิ ลุ เละ โล แค่นี้เนาะ โอเค ไปวรรคถัดไปวรรคสุดท้ายของอักษรฮิรางานะแล้ว แต่ว่าวรรคนี้จะ mix นิดหนึ่งนะคะ ก็คือตัวแรกเนาะ W A ออกเสียงวะจริงค่ะ W A ออกเสียงวะ แต่ตัวถัดไปเนี่ย W O ค่ะ คนเราจะเรียกว่าโวก็ได้ เราจะเรียกตัวนี้ว่าโว แต่พอตอนเขาทำหน้าที่จริงๆเนาะ ตอนที่เขาไปอยู่ในไวยากรณ์เขาจะออกเสียงเป็นตัว O ตัวเดียวค่ะ คือออกเสียงว่าโอ แต่ว่าเราจะไม่เรียกว่าตัวโอ เพราะว่าเรามีโออยู่แล้วที่อยู่ในวรรคอะนะคะอะ อี อุ เอ โอ เดี๋ยวจะซ้ำกัน พอเป็นตัวนี้เนี่ย เราจะเรียกว่าตัวโว ชัดเจนนะคะ ไปตัวสุดท้ายค่ะ หนึ่งเดียวของเราคนนี้ก็คือตัวสะกดในภาษาญี่ปุ่น ตัวนี้จะเรียกว่าตัวอึ้นค่ะ ตัวอึ้น ตัวอึ้นแทนด้วยนอหนู มอม้า และก็งองู นอหนู มอม้า งองู แล้วแต่คำศัพท์ แล้วแต่สำเนียงคนด้วยนะคะ บางครั้ง ทีนี้ไม่ต้องตกใจว่า โอ้ แล้วจะออกเสียงเป็นนอหนู มอม้า งองูคะเจนเจ เดี๋ยวตอนเราเรียนคำศัพท์นะคะ เราค่อยๆดูไปทีละคำเนาะนะคะ มาดูกันค่ะว่าวรรคละมาจากอะไร ละค่ะ ระวัง ระวัง มาจากตรงไหนเอ่ย มาจากรอเรือนะคะ ละ ระวังนะคะ ตัวถัดไปค่ะ ลิค่ะ ลิ ลิง เป็นแบบนี้ ถัดไปค่ะ ลิเสร็จก็ไปแถวลุนะคะ ลุ ลุ ลุลึนะคะ จริงๆ คือเซนเซจะชอบออกเสียงเป็นสระอุใช่ไหม แต่บางครั้งในคำศัพท์นะคะ จะสามารถออกเสียงเป็นสระอึได้เหมือนกัน อันนี้ก็กลายเป็นลุลึ <laughs> นะคะ ตัวนี้นะคะ ประมาณนี้ ไปตัวถัดไปค่ะ เละค่ะ เละเล่นริบบิ้น เละเล่นริบบิ้น หน้าตาแบบนี้ ตัวสุดท้ายของวรรคละค่ะ โล โลอะไรเอ่ย คนกำลังทำอะไรคะ คนกำลังลงบันไดค่ะ โล ลง ถึงลงมันจะเป็นลอลิงก็เถอะนะคะ โลลงนะคะ อันนี้นะคะ เหมือนเลข3เนาะ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะจำตัวไหนได้บ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ <laughs> รอบนี้ช่วยกันนะ ลุ โล ละ ลิ เละนะคะ โอเคดีมาก เดี๋ยวไปดูคาคิกะตะกันนะคะ วิธีเขียนเนาะ ตัวแรกของเราเลยค่ะ ตัวละ ละอะไรเอ่ย ระวัง ละ ระวังนะคะ ตัวนี้จะมีอยู่2เส้นเท่านี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนนั้น จินตนาการให้เขาผอมๆก่อนนะคะ ลำดับเส้นเขาจะเป็นประมาณนี้เนาะ ตัวละก็อาจจะไปคล้ายกับตัวหนึ่งที่เราเคยเรียนไปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวทวนอันเดิมให้ก่อน C H I จะเขียนคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าจะต่างกันที่ไหน ต่างกันที่หัวข้างบนของมันเนาะ ตัวละจะเป็น1 จินตนาการนิดนึง แล้วก็มาตรงนี้ อุ๊ย ยาวไป <laughs> ดึงมาตรงนี้ แล้วก็ค่อยลากขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ปล่อยตรงกลางนะคะ คิดถึงตรงนี้นะ เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะคะ ก็คือเส้นปลายของเส้นที่2จะจบตรงกลางของตัวเลยนะคะ โอเค ทุกคนลองเขียนดู5ตัวค่ะโอเค มาดูคำศัพท์ของเรากันค่ะ ตัวสะกดออกมาแล้วเนาะ ตัวนี้คือตัวละนะคะ ตัวนี้แทนด้วยตัว n ก็ออกเสียงเป็นลัน ลัน นะคะ แปลว่าดอกกล้วยไม้ ตัวถัดไปของวรรคละค่ะ ลิค่ะ ลิ ลิง ลิ ลิง เนาะ นะคะ ตัวนี้จินตนาการตรงนี้นะคะ เส้นที่1เป็นเส้นตวัดเนาะ เป็นเส้นตวัดตรงนี้ แล้วก็จินตนาการความเชื่อมต่อของเส้นที่1กับเส้นที่2ค่ะ แล้วค่อยๆลากเส้นที่2ปล่อยลงมาตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะผอมๆนิดนึงนะคะ เนาะ บางฟอนต์ในหนังสือหรือหนังสือพิมพ์นะคะ ก็จะเห็นตัวลิไม่ได้แยกกันแบบนี้เนาะ จะเห็นเป็นตัวแบบนี้เลยค่ะ ก็คือเส้นที่1ที่2เขาเขียนลากกันเลย แต่ว่าเราจะเขียนแบบนี้เนาะ 1 แล้วค่อย2 ทุกคนลองเขียนดู5ตัวค่ะ มาดูคำศัพท์ของเรากันค่ะ ตัว ri ลิ อันนี้ได้ตัวอื่นมาเป็นลิงค่ะ ลิงแล้ว go มาจากตัวโคเติมเต็นเต็นเนาะ เครื่องหมายนะคะ เปลี่ยนมาเป็นตัว g ออกเสียงเป็นลิงโก ลิงโก แอปเปิลค่ะ แอปเปิล ตัวที่3ของวรรคละค่ะ ลุค่ะ รู้อะไรเอ่ย รู้รือ รู้รือเนาะ ตัวนี้ค่ะ วิธีเขียนคล้ายๆกับเลข3นะคะ แต่มันไม่ใช่เลข3ซะทีเดียวเนาะ แล้วให้มีตรงนี้ด้วยนะคะ มีวงกลมตรงนี้ จำง่ายๆเนาะ เทคนิคของเซนซีก็คือ รู้ รู้รูนะคะ ก็คือตรงนี้มีรูนั่นเองนะคะ ลองเขียนดู5ตัวค่ะ มาดูคำศัพท์กันนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็อ่านได้แล้ว ตัวอะไรเอ่ย ตัวคะ ตัวเอะ แล้วก็ตัวรุนะคะ ออกเสียงรวมกันเป็น คาเอรุ คาเอรุ แปลว่ากบค่ะ ถัดไปตัวที่4นะคะ ตัวที่4ของวรรคนี้ เละ เละเล่นริบบิ้นค่ะ เละเล่นริบบิ้นเนาะ ตัวนี้จะมี2เส้นนะคะ อาจจะคล้ายตัวก่อนหน้านี้ที่เคยเรียนไปนิดนึงเนาะ มันจะเป็นขีดแบบนี้เหมือนกัน นะคะ แต่อันนี้ก็คือตัวเนะเนาะ แต่อันนี้คือตัวเละนะคะ ห้ามสับสนกัน เพราะว่าตัวเนะ เนะมันเป็นหางของ เอ้ย ไม่ใช่เป็นหาง เป็นบาทของเนนใช่ไหมคะ เนนอุ้มบาทใช่ไหม แต่อันนี้เละ เละเล่นริบบิ้นนะคะ อย่าลืมว่าตรงนี้หักด้วยนะคะ แล้วก็ปล่อยออกมา เป็นความพิ้ว เป็นเส้นปล่อยออกมาข้างนอกนะคะ เละเล่นริบบิ้น ลองเขียนดู5ตัวค่ะมาดูคำศัพท์กันค่ะ อันนี้อ่านออกเสียงเป็น เลโซโก เลโซโก นะคะ แปลว่าตู้เย็น เลโซโก ไฮ ตัวสุดท้ายของวรรคละแล้วค่ะ ตัวโลค่ะ โลอะไรเอ่ย โลลง ตัวนี้จะเขียนง่ายมาก เพราะว่าคล้ายกับเลขอะไร เลข3นะคะ ประมาณนี้ แต่มันจะสวยกว่าเลข3อยู่นะคะทุกคน นะคะ โลลง จะจำยังไงแยกกับตัวรู้คะ โลเป็นการปล่อย โลโลทิ้งไปเลย ปล่อยตรงนี้ออกไปเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นรู้ล่ะ มันจะมีรูตรงนี้เนาะ วิธีจำแยกกันนะคะ เขียนเหมือนกันแต่ต่างกันแค่ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวทุกคนลองเขียนดู5ตัวค่ะ มาดูคำศัพท์กันค่ะ โดโร โดโร ไปต่อ อันนี้ตัวอะไรคะ โอเค รอบนี้ช่วยกัน ลุ โล ละ ลิ เละ โอ้ ดีมากเลยค่ะทุกคน เซนซีเชื่อว่าทุกคนจำได้นะคะ วรรคนี้ค่อนข้างจะง่ายเนาะ <laughs> หรือเปล่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูคำศัพท์กันค่ะ โซระ โซระ ริซึ ริซึ ซารุ ซารุ โรคุ โรคุ คาไร คาไร ฮิโตริ ฮิโตริ เลคิชิ เลคิชิ ฮิรุเนะ ฮิรุเนะ ไดโดโกโร ไดโดโกโร โคเร โคเร โอเคค่ะ มาลำดับถัดไปวรรคสุดท้ายและ 3 ตัวสุดท้ายของอักษรฮิรางานะแล้วนะคะ วรรควะค่ะ วะ วะอะไรเอ่ย วะ ว้าว วะ ว้าวนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ วะ ว้าว ถัดไปค่ะ ตัวนี้ โว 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 น้ำเย็นนะคะ เอาขาลงไปจุ่มในบ่อเนาะ ก็จะเป็นลำตัว เป็นแขน แล้วก็เป็นขอบบ่อนะคะ ก็โอ้ น้ำเย็น โว โว น้ำเย็นนะคะ ไปต่อตัวสุดท้ายค่ะ อึ้น ตัวอึ้นค่ะ อึ้นอะไรเอ่ย อึ้นอึ่ง ประมาณนี้นะคะ เป็นลิ้นของเขานั่นเอง ตัวอึ้นนะคะ เรียกอึ้นนะ ไม่ใช่ตัวอึ่งนะ ตัวอึ้นนะคะ เป็นลิ้นนะคะ ประมาณนี้ ตัวนี้เขียนง่ายมากนะคะ อ่ะ มาดูตัวนี้อะไรเอ่ย อันนี้ช่วยกันนะคะ โว วะ คิดว่าทุกคนน่าจะจำได้นะคะ โอเคมา เดี๋ยวไปดูคาคิคาตะกันจ้า วะค่ะ วะอะไรเอ่ย วะ ว้าว วะ ว้าว ว่าของเรานะคะมี2เส้นเหมือนกันก่อนหน้านี้ตัวที่เขียนคล้ายกันจะมีเยอะ2ตัวนะคะ ก็จะเป็นตัว เนะ และก็ ตัว เละนะคะ3ตัวเนี้ยเขียนคล้ายกันทั้งหมดเลยเนาะแต่เขาต่างกันตรงไหนคะต่างกันตรงเส้นที่2หมายถึงว่าปลายของเส้นที่2ตัวนี้จะขอด ตัวเละจะปล่อยส่วนตัววะจะ โค้งเข้ามานะคะ ลองเขียนดูค่ะอันนี้ตัววะลองเขียน5ตัวค่ะ มาดูคำศัพท์กันค่ะ วานิ วานิ จระเข้ ไปตัวถัดไป ตัวโวค่ะโวโวน้ำเย็นนะคะโวโวน้ำเย็น นะคะตัวนี้วิธีเขียนนะทุกคนต้องโฟกัสตรงเส้นตรงกลางนี้นิดนึงนะคะ เวลาเขียนนะจุดเริ่มต้นของเส้นที่2แล้วก็จุด หยุดของมันนะคะจะอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมเอ่ยตรงนี้เนาะ นะคะส่วนเส้นที่1กับจุดหยุดของเส้นที่1กับจุดเริ่มต้นของเส้นที่3จะตรงกันนะคะ ถือว่าตรงเนาะเวลาเขียนออกมา แล้วก็หยุดให้ตรงตรงนี้ นะคะตรงนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะจะเขียนโชว์ทุกคนลองเขียนดู5ตัวนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้ อ๋ออันนี้จะใช้เมาส์เขียน โอเคค่ะมาดูคำศัพท์ตรงนี้เนาะ อันนี้จะเป็นประโยคแล้วนะคะไคกิโอชิมัส ไคกิโอชิมัสนะคะ ตัวนี้โอเคไปตัวสุดท้ายของอักษรฮิรางานะกันค่ะ ตัวอึ้นค่ะอึ้นอึ่งนะคะเป็นเลนส์ของอึ่งนั่นเองเนาะ นะคะ กินแมลงโอเควิธีเขียนตัวนี้นะคะเราจะเริ่มจากจุดกลางแต่ว่าเฉียงมาด้านนี้เล็กน้อยส่วนตัวนี้จะลากทับเส้นเดิมแล้วค่อยปล่อยออกมาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะตรงนี้จะขีดตรงนี้คือเส้นมันทับกันเหมือนเดิมนะคะ ขีดลากออกมาทับตรงนี้แล้วค่อยปล่อยออกมาแบบนี้อันนี้มันเป็นเมาส์มันจะ หน้าตาแปลกๆนิดนึงนะคะทุกคนลองเขียนดู5ตัวค่ะ มาดูคำศัพท์กันค่ะ คาบัง คาบัง นะคะในตรงนี้ออกเสียงเป็นงองูนะคะอย่าลืมว่าตัวอื้นเนี่ยตัวสะกดเดียวในภาษาญี่ปุ่นนะคะออกเสียงได้นอหนู มอม้างองูนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรายละเอียดในคลิปถัดๆไป โอเคเดี๋ยวไปดูตรงนี้กันก่อนอันนี้ตัวอะไรคะ โอเค รอบนี้ช่วยกันค่ะ อึน โว วะ เซนเซเชื่อว่าทุกคนตอบได้นะคะ เก่งมาก ดีมาก อ่ะ เดี๋ยวไปดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ นิฮง นิฮง เด้งวะ เด้งวะ วานิ วานิ ซัง ซัง โอเคค่ะ วันนี้ก็จบลงแล้วเนาะ การบ้านมีเช่นเดิมค่ะ Japanese Word Dungeon Level 1 ด่านที่ 8 เล่นให้ได้ 3 ดาว พอทุกคนนะคะ เล่นมาจนถึงตอนนี้ให้มันชินเนาะ ก็อย่าลืมฝึกฝนด้วยการเขียนด้วยลายมือด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะทบทวนอักษรฮิรางานะบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันในบทเรียนถัดไปค่ะ สู้ๆนะคะ